อ่าเรามาดูอุปกรณ์ที่จะทำ ชุดติดกระดุม ให้ตรงตามรูปทรงนะคะ ก็จะมีเศษผ้าเป็นแม่สีนะคะ วันนี้ครูป๊อปใช้สีแดง สีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็มี กระดุมนะคะ กระดุม เตรียมเศษผ้า แม่สีแล้วนะคะ เราก็มาตัดผ้าตามรูปทรงนะคะ รูปทรงเราใช้กระดาษเป็นแพทเทิร์นก่อนนะคะ อ่าเราก็ตัด เมื่อเราตัดผ้าเป็นรูปทรงแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมผ้าผืนนี้นะคะ ก็คือผ้าฐานเอาไว้ยึดสำหรับยึดกับกระดุมนะคะ เราก็จะเอาผ้าเหมือนภาพกับเงาอะค่ะ มาวางที่ผ้าฐานนะคะ อ่า เย็บให้ติดกัน เพื่อเวลาที่เรา อ่า ใส่ให้เด็กติดกระดุมผ้าสีแบบนี้ค่ะ เขาจะได้ติดตาม อ่าเงาได้ถูกต้องนะคะ เราก็จะเย็บผ้า เงาก่อน แล้วก็ตามด้วย กระดุมนะคะ อ่า ต่อไปเราเย็บกระดุมติดกับ ผ้าฐานนะคะ เย็บกระดุมลงไปเลยค่ะ เย็บแบบนี้ให้ครบทั้ง สี่รูปทรงเลยนะคะ อ่าลองถอดออก อ่า